วันนี้รีวิว Basket Strainer ตัวกรองนั่นเอง ตัวกรองตัวนี้ทำขึ้นจาก Material เรียกว่า SS 400 เอามาม้วน ม้วนเป็นท่อ แต่ถ้าเป็นท่อสำเร็จรูปเราจะเรียกว่า A53 แต่ถ้าเอามาม้วนเราใช้วัสดุ SS 400 มาม้วนแล้วเชื่อม เชื่อมแล้วเราก็ทำการ machining กลึงหน้าจานกลึง flange กลึงอะไรให้เรียบร้อย แต่จริงๆก่อนจะมากลึงพวกนี้เราต้องมีการคำนวณก่อนทำ drawing ก่อนให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวขั้นตอน drawing จะอธิบายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้พอเรามากลึง flange กลึงหน้าจานแล้ว เราก็จะเอาพวกนี้เข้ามาทำการประกอบ คือ assembly โดยการเชื่อมภายในนะ เชื่อมภายในเพื่อจะใส่ตะกร้ากรอง ที่รูปเนี่ยจะเห็นมีการเชื่อมภายใน welding ไม่ให้มีจุดรั่วเลยนะ ไม่ให้มีจุดรั่ว เสร็จแล้วเราก็ประกอบขึ้นรูป แล้วก็ตั้งระดับ ใช้ระดับน้ำนะ ตั้งฉากของขาตั้งของมัน basket strainer ตัวนี้จะออกแบบเขาเรียกว่า davit Assembly คือการเปิดฝาเพื่อจะล้างตะแกรงเนี่ยใช้คนคนเดียว เห็นฝาไหมฮะ มีพวงมาลัยหมุนฝาขึ้น แล้วก็ใช้คนคนเดียวล้างได้ แล้วก็มีการ test leakage test welding โดยใช้ penetrant test แล้วก็ test ด้วย hydrostatic test ใช้แรงดัน pressure อัด อันนี้ hydro test ต้องมีวิศวกรมาดูการ test ด้วย ถึงจะส่งของได้ หลังจาก test ผ่านแล้วตามที่กำหนดเข้ามาแล้ว เราก็เตรียมขึ้นรถและส่งของ สนใจ basket strainer ขนาดใหญ่ติดต่อ BV Valve ประเทศไทยนะครับ